สวัสดีครับ ทักทายเพื่อนๆทุกคน เข้าสวนครับ <laughs> มื้อนี้มาหักผักเกษตรแก่ หักผักเกษตรแก่ไปแกะเม็ดขายให้ลูกค้าร้านตำส้ม ตอนนี้ลูกค้าบ่ทันได้หลายดอก <laughs> แต่ว่าหักหักไปนะครับกำลังหากำลังหาพอดีได้ลูกค้ามากก็เลยนี่ครับเดินมาแกะให้เพิ่นหาบ่ทันนะครับว่าหั่นนะครับ มันแก่เบิดก่อนเลยเลยบ่ได้แกะเบิดทุกต้นแต่จ่อยนะครับเนาะมันเป็นผักเกษตรเกิดเองครับเพิ่นนี่ปลูกบ่ได้ปลูกยากครับ ว่าแต่เม็ดแก่เพิ่นหล่นหม่องใดอันนี้หม่องใดเกิดเลยนะครับ แกะไปส่งเพิ่นร้านตำส้มเดี๋ยวเกิดมางวดหน้านะครับ รับรองได้ทุกเมล็ดแท้ <laughs> บ่มีบ่มีแห้งแท้นะครับเนาะเอาค่ะ ได้มาแล้วครับ มานั่งแกะเม็ดผักกระถิน เตรียมส่งลูกค้า แกะง่ายๆครับ เม็ดงามๆหลูดปรืดหลูดปรืดครับเห็นปะไม่ยากครับปรืดนี่ <laughs> กระถินผักเกษตรบ้านเฮานะครับ ให้โปรตีนสูงใส่ตำส้มแซ่บๆกับขนมสินแซ่บๆครับ เอาคลิปนี้เอาสำนีก่อนนะครับสำหรับคลิปเก็บผักกระถินผักเกษตร สร้างรายได้ สวัสดีครับ